สวัสดีค่ะทุกคน มาทำไข่เจียวหมูสับกันค่ะ อันนี้ก็คือใส่หมูลงไปผัดให้สุกก่อนนะทุกคน ทำไข่เจียวหมูสับเมนูง่ายๆค่ะทุกคน ง่ายๆแต่อร่อย ผัดให้หมูสุกก่อนนะทุกคน แล้วค่อยใส่ไข่ลงไปนะ นี่ค่ะ ไข่นี่ก็คือเราใส่เครื่องปรุงไว้หมดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปนะทุกคน ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่ที่ใส่ลงไปนี่ก็คือสามฟองนะทุกคน เอาแล้วแต่ที่เราสะดวกที่เรามีเลยนะทุกคน เราจะทานมากทานน้อยก็ใส่ตามที่เราต้องการเลยนะ ไข่เจียวหมูสับค่ะ เนี่ยทุกคน เดี๋ยวรอให้อีกข้างสุกก่อนนะ เราจะกลับด้านนะทีนี้ สีสันน่าทานมากค่ะทุกคน ไข่เจียวหมูสับค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ไข่เจียวหมูสับของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน สีสันน่าทานมากค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ